สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตาม รับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะเรามาเจอกันตอนเย็นๆนะฮะ เรามาชมตัวเลขกัน ในคลิปที่มีชื่อว่า ชนแล้วต้องมานะฮะ สำหรับวิธีการเขียนแบบไหนนั้น ให้ เอฟ ซี แฟนช่องจับปลายปากกานะ เอาหลักสิบกับหลักหน่วยมาทำนะเก้าตัว แต่มีอยู่ห้องที่สามไม่ชนกันนะ ซ้ายขวาคนละฝั่งชนกัน ชนแล้วมาเลยนะหลักสิบปัง <laughs> เข้าดีเหลือเกินนะอ่ะ ก็ เอฟ ซี แฟนช่องก็ติดตาม รับชมรับฟังได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะเรียงให้ดูนะ ก็ ช่องอื่นก็มาถ่ายทำเหมือนกันนะวันนี้ อ่าตอนเย็นๆนะ ค่ำลงไม่ได้นะเสียงนกเสียงเขียดเสียงอะไร ดังลั่นไปหมดกลางทุ่งนานะแสงสุดท้ายกำลังจะจากไปนะครับผม อ่าเรามาชมคำเตือนก่อนนะก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะ เดี๋ยวเลื่อนซะก่อน อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลในช่อง ปู่เยี่ยมพารวยนะ อ่ะคลิปที่ออกเลขชนบนนะเลขล็อกเป้าสิบสองชุด ทวนให้ดูนะมีตัวไหนบ้าง นะสิบสองคัดออกมาสี่ เหลือเก้าสามเจ็ดสองสามสี่นะ ชมเลขวิ่งเลขติดครับผม ตัวเดียวสามนะสองสามมาสามตัวเดียวนะ เลขจากฝ่ามือเป็นเลขแทนกันนะครับผมทำให้ดูทุกคลิปจนจำได้ นะฮะนี่ยังไงเลขฝ่ามือนับสัมผัสที่ฝ่ามือ วิ่งสามจับได้เท่าไหร่นะเลข จับเลขวิ่งนะหนึ่งสองสามสองสามแล้วก็สาม จับได้ที่ตัวไหนนะสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดมาไหมมาไหมนะ สามเม็ดเดียวในคลิปนี้นะเป็นหลักสิบ เลขรับลวงพางนะ สิบสองชุด นี่ นี่งวดงวดที่แล้วนะนี่สิบสองชุดเข้าเจ็ดแปดเห็นไหม ถอดออกมาก็สี่ตัวก็เข้างวดนี้ถอดออกมาก็เหลือเท่านี้อาจจะมาตามนี้ไหมนะ สำหรับหลายๆตัวนี่ดับนะรับเลขรับลวงพางไม่มานะนี่งวดนี้ตรงนี้นะ อ่ะ ไปต่อนะอย่างรวดเร็ว ใครโชคดีบ้างก็ถามข่าวข่าวกันไปนะจนถึงวันสุดท้าย เลขกอดคอกันนะหกสามเจ็ดกับหกสามสี่มาไหมงวดนี้ มันกอดมาสองงวดแล้วนะเจ็ดแปดสองกับเจ็ดแปดเก้า สี่เจ็ดหนึ่งกับสี่เจ็ดแปด ไปตามสูตรมานะฝนตกเลอะนะดูไม่ออก อ้าวเรามาติดตามชนแล้วต้องมานะ แนวทางชนแล้วต้องมาชนแบบไหนนะปู่เยี่ยมเขียนให้ชมหน่อยนะครับผม เราใช้หลักหน่วยนะ สองมาตั้งนะหลักสิบมาตั้งก่อนนะแปด แปดแปดมาตั้งไว้ก่อนนะแปด ตั้งมันซะสามตัวเลย เพราะว่ามันสามห้อง สองก็สามตัว นะยังมีห้องหนึ่งอีกนะเดี๋ยวมาเขียนทางนี้ก็แล้วกัน ห้องชนนะห้องห้องนี้เขาเรียกว่าห้องชน อ่าแปด เขียนลงมาเลยนะ เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด อ่าสองเขียนลงมาเลยนะสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งอ่าห้องชนนะ สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ อ่าเรามาดูห้องชนนะเดี๋ยวสีแดงเขียน ไปห้านาทีนะ ชนที่เจ็ดกับศูนย์นะครับผมเจ็ดกับสี่นะชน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 อ่า ลากลงมาเลยให้มันชนกันนะชนกันที่เจ็ดกับสี่นะ สี่กับเจ็ดเจ็ดกับสี่นะครับผม อ่าถ้าชนกันอย่างนี้ออกนะเป็นต้องออก สองสามสี่ สี่ตายนะเหลือเจ็ดตัวเดียว จับใส่ตัวนี้นะ จับใส่ห้าแปดหนึ่งนะ เจ็ดจับใส่ตรงนี้เลยนะ สี่ตายนะตายเพราะอะไร เอฟ ซี ตอบมานะครับผม สี่ตายเพราะอะไรตอบมาได้ไหมอ่าใครใครตอบได้ ถือว่าเก่งนะ เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่ง เข้าสามหางนะ อ่ะเก้าหกนาทีแล้วเรามาดูชุดนี้ หลักสิบคือเจ็ดนะเอาไว้เลย เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะ หลักหน่วยคือแปด หลักนี้มีไว้ชนนะหลักสุดท้าย เจ็ดเขียนลงมาเลยสามตัวเอาสีแดงเขียนดีไหม ถึงจะตัดกันนะเจ็ดแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ได้มาแล้วนะแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ตัวชนนะ แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกอ่า เราได้มาแล้วนะมันจะชนตัวไหนอ่าเรามาดูตัวชนห้องชน เอาฝั่งนี้แหละซ้ายกับขวานี่เราไปชนกันนะ ศูนย์สามหกศูนย์สามหกเอ้ยมาได้ทั้งสามตัวนะ แปดเก้าศูนย์ตัด ตัดออกสักตัวนะอ่าศูนย์ไม่มานะ ชนที่สามกับหก หนึ่งสองสาม นี่ตัวชนนะสามกับหก อ่าถ้าชนสามกับหกแล้ว เอาเม็ดเดียวจะเอาตัวไหนนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก อ่าเราเอามาใส่ตัวนี้นะ เราจะต้องจัดการออกสักหนึ่งตัวนะ อ่าจับ ตัวไหนตัวไหน แปดนาทีแล้วตัวไหนตัวไหน สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ดนะชุดเด่นนะ ชุดรองนะ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด ชุดสามตัวมัดคอนะ หกสามหนึ่ง หกสามสี่ หกสามเจ็ดนานให้ทั้งสามตัวไปเลย มัดคอกันนะ หกสามหนึ่งหกสามสี่ หกสามเจ็ดนะในชุดสามตัวนะ ไอ้หกหนึ่งหกสี่หกเจ็ด ที่จริงหกไม่มานะ มันมีที่ บอกว่ามันไม่มาอยู่นะ ก็เลย ทำมามาคู่กับสามนี่แหละ หกสามหรือสามหกนะก็เลยจับมัดคอกันนะได้ สามตัวนะ อ่ะ รอผลกันแล้วกันนะ สิบห้ากันยายนสองห้าหกว่าเลขจะมาตัวไหนครับผม สามสี่สามหนึ่งสามเจ็ดหกหนึ่งหกสี่หกเจ็ด ตัวรองนะแต่เด่นมันสามหนึ่งสามสี่สามเจ็ด หกสามหนึ่งหกสามสี่หกสามเจ็ดเลขจับมัดคออ่ะ เอฟ ซี แฟนช่อง แคปหน้าจอนะแล้วก็เม้นรัวๆมาให้ปู่เยี่ยมดูหน่อยว่า ชอบตัวไหนชอบตัวไหนนะทั้งล่างทั้งบนนะครับผม ไอ้ทั้งทั้งทั้งสองตัวสามตัวนะขออภัย พูดผิด หมดเวลาเรานะสิบนาทีพอดีนะครับผมอ่าอำลาพาจากกันเท่านี้นะ ชมแสงสุดท้ายป่าข้าวเป็นไงวันนี้เพิ่งลงปุ๋ยนะครับผม ใช้เกลือจืดผสมยูเรียนะ อ่าเป็นเทคนิคระดับ ปรมาจารย์นะครับผม ใครไม่รู้จักเกลือจืด เอ้เกลือจืดเกลือผิวดินมันน่าจะตั้งชื่อว่าไอ้ไอ้น่าจะเป็นกลุ่มโพแทสเซียมนะครับ แต่ว่ามัน ใส่ชื่อว่าเกลือจืดไปเลยนะ หวานนะคอยดูนะ อีกเจ็ดวันจะเขียวกว่านี้นะครับผม สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับผมน้ำมีนะ ฝั่งโน้นก็ป่าฝั่งนี้ก็ป่า ใกล้ๆนี่ก็ป่านะสตูดิโอที่ถ่ายทำปู่เยี่ยมนะ ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็มีกล่องมีใส่เอกสาร ฝั่งนี้ก็เป็นป่า นะ เขียดแต่นาก็ร้องแก๊ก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  มีขวดน้ำดื่มนะอ่ะเอาลาพาจากเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป